กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ มาหอดไอเต็กแล้วพี่น้องเอ้ย ไอเต็กอยู่เมืองไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย เฮาพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเลยเทื่อหนึ่งเนาะ แต่มื้อนี้เฮาสิมาพร้อม ย่าแล้วก็ เฒ่าเมียวแล้วก็ สาวนางเบาไก่ คนหล่อ ผมคือมาหยึงทางเทิงนะ
ไอ้แม่งแล้วว่ะ คอยเต้นเอาแม่งตายเจ้าคอยเต้น เจ้าบ่อายบ่
เจ้าคือว่าพ่อหน้าด้าน ไปเขาไปไหนปะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเครื่องนะโพดโพพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเขาพาพี่น้องไปเขาเลาะมินิมาร์ทอีกจักหน่อย เครื่องก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
ไปทางไหนลูก เนาะไปใช้ ได้หญ้าไปหญ้าบ่เคยเห็น
เดี๋ยวพาย่าไปเข้าห้องน้ำหยุดอยู่พู
อยู่ไส ลองน้ำนั่นได้ปะ
หอยย่างที่ไหน
ใช่
แค่พูดอยู่พี่น้อง
วันนี้ก็ ตักมุมมา
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราพาเลาะ อันนี้เขาปิดพี่น้อง เพิ่นยังแคบคู่กันอยู่พี่น้อง มาแคบเบื้องนี้งามเขาจะไต่ไฟนี่ เบื้องนะเขาบริไต่ เออนี่งามเบื้องนี่
ดีดีเราบอกแล้วก็กลัวมา เออ Đấy, cái chùa có chùa đấy. Như là đi vào trong chùa sang bên kia là thấy cái bên trái tay là nó có cái biển. เฮ้ยเอามาพอ
<laughs> ยาแหละยามันลอก
ห้ามดึงถ่ายดึงอันนั้นชอบนอน
เนี่ยดึงไหมเจ้า ม่วงอยู่นี่ก็งามไปจ้ะอืมปะทอเจ้าดอกเนาะ เจ้างามกว่า แวดให้
จ่ายในก็ใส่ทามเอายังไง
เอาอยู่ให้มาสิจ่ายให้กันเลย เสือพี่น้องเอ้ย
นี่ได้โอเคไปลงมา
หืม
สุดนะ
หืม เปลืองเงิน
แน่แน่แน่มันบ่ถือต้ากับบ่เอากันเลย
อืมเอา
บ่บ่ทำ
ระวังเลื่อนนะ ระวังเลื่อนเลย ไป
เครื่องเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย นี่สิเป็นห้านเครื่องผู้ชายพี่น้อง งามอีเสือสีเขียวนะเนาะ เสือซาลาเนี่ย
มานั่งเลย ตัวมีสองสองสามนะ
เออ งามเนาะ ย่าเลยเจ้าลายแล้วพอเลยเฮ้ย
เนี่ยคือสอยอีกอะ
สัก สักมาให้ก็ซีโตล่ะ เฮ้ยโมงคำเฮ้ยจะไปได้บ่โมงคำ
ไปนั่งเลยเขาเขาข้างนะ เขา ให้พายแม่ไปหลอดใต้แม่
เออเออเออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงขอเบิ่งกระเป๋าก่อน สาวเมียว นี่นางงามเนี่ย
แพงเลย
มันสี่หาพันพวนี่
อืมแพง
ไปเบิ่งห้านนะกระเป๋าทางออกละแสนปลาย ป้าเขาเขาในผู้ว่าแม่ปะ
เอาไหม
เขาไปในผู้ชมเนี่ย
มาเห็นไฟโคมไฟสายไปเลยค่ะ เป็นไฟโคม ซื้อซื้อยังมันเห็นเห็นไฟเขาไอ้ติ๊ก ไฟนั้นไฟสาย
เกิดพี่น้องเอ้ย
ไฟถูกจ้า
เอาน่ะไม่เคย เปิดหน้าใด
เอามือหัวก็ได้สแกนหน่อยทำถึงนะ
เฮ้ยคือบ่เอาอันนี้เฮ้ย บ่เอาบ่
เอาซื้อ มึงซื้อจ้ะ
เออแล้วแต่ มันอยากเอาก็ให้มันเอาก็ได้วะเอา เอานี่แม่ เมียสิลงคักๆมัน <laughs> หัวเยอะใจ เมียสิ อ่าเฮ้ยสามแสนแปดเฮ้ย โอ้ยพี่น้องอยากได้ให้ซัมมี่เลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยมายืนนี่ขอสิแคปจอ มาซื้อให้คอยปะ ซื้อคอยในวันนี้ <laughs>
เอาอันอื่นดีกว่า
เอาหยอกฉันเอาหยอก
เอาดอกละ ดอกใหม่
เอาดอกก็พอใจแล้ว เออ <laughs> คืออื้อวะคืออื้อไว้เถอะวะ มามาพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปหลอก
แม่เกิดจะซื้อเฮาเด้
เกือบอยู่รถได้ลูก
ตั้งแต่สนุกได้
อืมตะกี้ตะกี้แม่ซื้อนะให้แบ่งนะเออแบ่งขี้ดื้อไร แม่วะ เฮ้ย ไปเท้าเห็ดเฮือนใหม่ฮะนี่ไปตั้งนี่ ให้ลูกนี่ เนาะ เนาะเฮ้ยเนาะซื้อเขาหมดแล้วเครื่องเฟอร์นิเจอร์หะนะเฮ้ย
สบายดีผัดอาคู่
<laughs> ฮะ
ก็ไก่ขอไข่
ฮะ
นี่
อ่าสไปเดอร์แมน
นี่
เบิ้งเบิ้งได้เฮือนใหม่ซื้อๆให้สามีกับแบ่งผู้ละอันเนาะเฮ้ยเนาะ ให้ลูกผู้ละอันโหลด น้องเอ้ย อ้วนเอายังอ้วน อ้วนมาเบิกขนมป่ะ แบ่ง ไปเอาหล่ออยู่ไปแม่อยากซื้อขนมได้แบ่งเลย แบ่งไปเอาหล่ออยู่ไปแม่อยากซื้อขนมเด้ มาอยากซื้อขนมไปเอาหล่ออยู่ สถานีเด้อ ซื้อขนมให้สามีนะ
เพลง